สวัสดีครับและแล้ววันนี้ ผมก็ตามมาถึงจนได้นะครับหามายากมากที่จอดรถร้านกะเพราใบตองอ่ะวันนี้เจอเฮียครับพอดี
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮีย
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมลูกชายของ
โอ้
เจ้าของร้านครับผม
โอเควันนี้เป็นรุ่น
รุ่นรุ่นที่สอง
รุ่นที่สองแล้วนะฮะนี่ลูกค้ามาเต็มหน้าร้านเลยมากินนานยังครับพี่ โอ้โหนี่นะฮะก็ ทำไมผมคาใจมากทำไมถึงชื่อกะเพราใบตองครับเฮีย
ใช้ใบตองห่อข้าว
อ๋อเลยฮะ
นี่เป็น
นี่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 ใช่
เป็น signature เลยพี่
อ๋อ
ลูกค้าก็
นี่นี่โอ้โหดูนี่ในไลน์ในแก๊ปอะไรมาเต็มเลย
มีมีทุกอย่างครับ
โอ้โห
ในระบบเดลิเวอรี่มีทุกอย่างทุกอย่าง
เมนูของที่ร้านมีอะไรบ้างเฮีย
เอ่อที่เป็นหลักๆก็คือกะเพรา
ครับ
หมูกระเทียมและหน้าก็ผัดซีอิ๊วครับ
อ๋อมา
สี่รายการอันนี้ผมเพิ่มมาก็มีโต๊ะที่หน้าร้านเพิ่มหลายอย่าง
ครับอ่ามาดูร้านอีกทีนึงนะฮะ อ่านี่เลย
ก็มีก็มีพวกมีอิ้วข้าวผัด
นี่ ครับ
ราดข้าวหมูหวาน
โอ้โห
ก็มีหลายตัวที่ลูกค้าก็
ก็
แนะนำมาก็พอได้
ผมตั้งแต่เข้ามา เขาบอกแต่ว่านี่ผมมาเร็วปกติเขาบอกคนจะแน่นมากเลยช่วงมันจะเป็นบางช่วง
จะเป็นแบบบางช่วงเป็นบางช่วง
ฮะ นี่มาเลยที่แก๊ป
ถ้าคุยกันอันนี้คุณแม่พี่แก๊ปอ่ะ
นี่นะฮะดูฮอตไม่ฮอตดูลูกค้ายืนอยู่ด้านหลัง
ผมแม่พี่แก๊ป แล้วหน้าสองกะเพราหมูไข่ดาว
อือหือ
โอเคเรียบร้อย จะมีพวกเดลิเวอรี่เพิ่มมาพี่ให้รับอาหารก็พอได้เพราะเราอยู่ในซอยครับ
นี่นี่ ครับ บอกที่ตั้งร้านหน่อยครับเฮียว่าตั้งร้านอยู่แถวไหน
ร้านก็คือซอยตากสินหนึ่ง
ซอยตากสินหนึ่งนะฮะ
เข้ามาตลาดสิบเมตรอยู่ขวามือป้ายสีแดง
ที่จอดรถ
ตอนรถถ้าถ้าถ้าไม่สะดวกเข้าปากซอยห้า
ปากซอยห้านะฮะ
เข้าไปบางสิ
นี่เปิดตั้งกี่โมงนะเฮีย
ห้าโมงเย็นถึงตีสองครับ
โอ้ตั้งแต่ผมมานี่เห็นมือระวิงเลยไม่หยุดเนี่ยนี่ฮะ ทำไม เนี่ยใส่กะเพราเยอะจริงๆนี่แล้วที่สำคัญ
ว่าเวลาลงเวลาลงไปปุ๊บมันก็มันก็อย่างเงี้ยพี่มันมองไม่เห็นใบละ
กะเพราจริงๆเลยไม่ใช่กะเพราแบบที่มันมีถั่วฝักยาว
ใช่ครับผม อันนี้ก็คืออันนี้เออคนรุ่นใหม่ก็ชอบ
<laughs> นะฮะ
อันนี้คือเนี่ยตั้งเดิมไปอย่างเงี้ยผมไม่มีอะไร
นี่โอ้ใบกะเพราใหญ่มาก
ครับผม
เห็นเลยฮะ อ่าดู อย่าลืมเลยนะครับถ้ามาที่นี่นะฮะที่จอดรถไม่ต้องห่วงฮะ
มีเยอะพี่มาห่วง
มีเยอะมีเยอะฮะ
ปากซอยห้าเขาเลยสบายพี่
ได้ครับ
โอ้สิบบาทเองสบาย
ยอด นี่นะฮะที่มาของกะเพราใบตองฮะที่แอบสงสัยกันว่าทำไมถึงต้องเรียกว่ากะเพราใบตองดูหมูเบิ่มเบิ่ม
อันนี้ก็ร้านค้าก็ตั้งชื่อนี้เยอะพี่
อ่า อ๋อ อ๋อมีคนมีคนก๊อปปี้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่เขาก็คือว่าเอาอะกะเพราอะไรสักอย่างก็ใบตองห่อไทย
อ๋อ
ระบายใบตอง
ระบายใบตองนี่
ไทยใบตองยังมีนะครับผม
นะฮะกระเทยใบตอง
แล้วสวยๆครับพี่เนี่ยเฮ้ยห่อที่กันเอารับไปเออแล้วหล่น
อ่า เออ
เอาห่อพี่ห่อแล้วให้เออ
นี่นี่ฮะนี่เมนูไฮไลท์ที่ผมชอบตัวนี้เป็น หมูสับกะเพรานะฮะเดี๋ยวดูใบกะเพรา สังเกตนี่คือกะเพราจริงๆ อืม
เดี๋ยวมาซื้อนั้นถามเลยกะเพราถามเพื่อนเอาไหมกะเพรา ข้างหลังต้องลงท้ายรู้เลยเอากะเพราใบตองจบรู้เรื่องเลยร้านไหนรู้เลย
อ๋อ
ตอนนี้รู้เลยเขาบอกรู้เลย
โอ้เฮียอารมณ์ดีด้วยนะเมื่อกี้ก็ไปถามจากที่อื่นมาเขาเขาชี้มาเลยว่ามีที่ร้านนี้ร้านเดียว ในโซนนี้
แต่ตอนนี้เขามาตลาดที่มีหลายเจ้า
อ๋ออันนี้ original เลยนะนี่ฮะดูหน้าเฮียไว้เลยนะครับนี่ของจริงรุ่นรุ่นป้ามาเลยรุ่นที่สองราคาโคตรคุ้มครับผมบอกเมื่อกี้กินไม่หมดนะฮะที่ให้มาสั่งแบบธรรมดากินไม่หมดโอ้โห ยอดสุดยอด โอเคโอเค สำหรับวันนี้จบกันด้วยกะเพราเลยนะจ๊ะ